สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องบ้านใกล้เรือนเคียง ครูผู้สอน ครูเติ้ล ครูนาย แล้วก็ครูนัทนะคะ ความหมายของเพื่อนบ้านนะคะ บ้านเรือนอยู่ใกล้กัน มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันนะคะ การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน อันดับแรกนะคะ เราต้องทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านของเรา แล้วก็ทำตัวเป็นมิตรที่ดี มีน้ำใจต่อเพื่อนบ้านนะคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราต้องมีน้ำใจไม่ทะเลาะ และให้ความช่วยเหลือต่อเพื่อนบ้านของเราด้วยนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เราจะต้องพึ่งพาอาศัยคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความรักมีความสุขตลอดไปค่ะ วันนี้ครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
กุ๋งกิ่งรักเพื่อนบ้าน กุ๋งกิ่งหนูน้อยแก้มใส เบิกบานสุขใจ หัวเราะเริงร่า วันหยุดกุ๋งกิ่งอยู่บ้าน นั่งอ่านนิทานอยู่บนชิงช้า ติ้งนอง เสียงกริ่งประตู ยืนชะเง้อดู เอ๊ะ ใครมาหา อ้ออ๋อ นั่นพี่ลูกตาลที่อยู่ข้างบ้าน ถืออะไรมา สวัสดีจ้ะกุ๋งกิ่ง นี่ขนมผิง เอามาฝากจ้า กุ๋งกิ่งไหว้รับของฝาก ขอบคุณมากค่ะ พี่ลูกตาลขา รับของมาวางเอาไว้ พอหันกลับไป เอ๊ะ ใครเดินมา ยายนวลอยู่บ้านตรงข้าม เดินหิ้วข้าวหลามมาเต็มตะกร้า กุ๋งกิ่งรีบเดินออกไป หนูช่วยถือให้นะจ๊ะ ยายจ๋า พอเดินถึงบ้านยายนวล ก็เห็นตาม้วนกำลังตากผ้า วางของแล้วเดินเข้าไป หนูช่วยตากให้นะจ๊ะ ตาจ๋า กุ๋งกิ่งช่างมีน้ำใจ ตายายจึงให้ข้าวหลามกลับมา อาติ๋มร้องทักเสียงใสจากบ้านถัดไปประตูสีฟ้า กุ๋งกิ่งรีบยกมือไหว้พร้อมกล่าวทักทาย สวัสดีค่ะ ถึงบ้านกุ๋งกิ่งแปลกใจ เอ๊ะ กลิ่นอะไร หอมลอยมา โอ้โห ไก่ทอดกรอบกรอบ กุ๋งกิ่งชอบชอบจริงๆแม่จ๋า แบ่งไก่ใส่จานหลายใบ แล้วนำไปให้เพื่อนบ้านทั่วหน้า ทุกคนยิ้มแย้มรับไหว้ ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้มา เพื่อนบ้านชื่นชมกุ๋งกิ่ง น่ารักจริงๆ ชอบขันอาสา แบ่งปันด้วยความเต็มใจ ไม่หวังสิ่งใด มีน้ำใจนักหนา เพื่อนบ้านกุ๋งกิ่งแสนดี หยิบยื่นไมตรี เอื้อเฟื้อพึ่งพา จริงใจช่วยเหลือแบ่งปัน กลมเกลียวผูกพัน รักกันลันลา นิทานจบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างเอ่ย กุ๋งกิ่งมีน้ำใจกับเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมทำการบ้านนะจ๊ะเด็กๆ